Hãy subscribe em kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จะบอกวีล exactly. ูกข hey, ้าเล่ด้มือันเนาะมากนเพน้เดีวเดี๋ยวา้งกออกกี่เลยเขากวออกไหมลูกไปนีออกเลยแล้วก็ป้องังโคอค่อโจ้า้ยตรงา

মই <laughs> খুলিছো <laughs>